สวัสดีค่ะ มาพบช่องพายอันดามันอีกตามเคยแล้วนะคะ เช้าปั่นป่วนจ้าสำหรับทองเงินกับน้องอันดานะคะ เพราะว่ายายลักกี้ยังไปอาบน้ำอยู่ค่ะ ยังไม่มาก็คิดถึงกันนะ นี่ค่ะ นี่ก็ดูค่ะ ดูทำ ดูทองเงินดูค่ะ นอนเนาะ อันดาก็นอนค่ะ เมื่อไหร่เนาะยายลักกี้จะมา เมื่อไหร่ยายลักกี้จะมา
มันลืมยังไม่กับเกินลงในดิน
คิดถึงกันใหญ่เลยค่ะ
Kan
เล่นแล้วค่ะ เล่นแล้วยายลักกี้มาหรือยังอันดา ทองเงินชูอะไรคะชูคิดถึงยายลักกี้ค่ะ โอ้ลักกี้มาแล้วค่ะ
หาก่อนเจี๊ยบ
นู่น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 มาแล้ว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  มาแล้วค่ะ ดูค่ะ ดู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  โอ้คิดถึงค่ะยายทองเงินดิ้นใหญ่เลยค่ะ เมื่อไหร่ลักกี้จะมาถึง เออดู คิดถึงกันค่ะ วันนี้ลักกี้เขาไปขัดสีชวีวันเนาะ วันนี้พ่อควานเขาพาไปอาบน้ำถูขี้ไคลมาแล้วก็มาสายค่ะ
ดีใจจนปัน แล้วอันดามาแล้วอันดา
จ้า มาแล้วค่ะรักทองเงินมาแล้ว คิดถึงอะไรกันขนาดนั้นฮะดูอันดาดูอันดา หยุดได้แล้วอันดา อันดาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ้าวนาย
น่ะชาชาจัดการ <laughs> ดู
มันเด้อนะ อี
จับมือกันหน่อย
ไม่สนใจข้าเลย
ไม่สนเลยค่ะ
ปั่นป่วนเลยนะเนี่ยดีใจอะไรขนาดนั้น
<laughs> ไม่สนทั้งแม่ชาชาเลย โน่นโน่นโน่นตัวทองเงินเลย
มาแล้วลูกมาแล้ว
คิดว่าที่ได้โดนในเทศเนาะ
โอเค ปุ๊กลูกจำเด้
คิดว่าที่ได้โดนไม่ดีเลย
อ เยอะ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 มาแล้วจุ๊บมามาก่อน มาแล้ว
สนใจหมาม้าไหมไม่สนใจเนาะเพราะว่าคิดถึงยายลักกี้มากเลย
โอ้ย มาแล้วมาแล้วสวัสดี FC ก่อนลูกมาแล้ว
ได้บ่
มาทางนี้มา
ได้บ่
เยอะเยอะเยอะ
นี่เนาะ
มาแล้วมา ทางนี้มา
ชาดำมานอนก่อน ว่าชาดำวะ
สวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วค่ะอันดากับชาชาค่ะ น้องอันดามันกับแม่ชาชาดูวันนี้อันดามันเขา ดีใจจนปั่นป่วนเลยค่ะเนี่ย อะไรเป็นอะไรลูก เฮ้ย วันนี้คุณยายลักกี้มาหลังไงหลังสุดท้ายก็เลย ทำให้ตัวอื่นปั่นป่วนไปหมดเลย ควานมัวแต่ไปตัดหญ้าอยู่ค่ะไปหาอาหารให้คุณยาย ลักกี้ อันดาเลยคิดถึงมากเลยลูกโอ้ย เอาเล่นไปเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปอาบน้ำ เห็นไหม มาเล่นมาเล่นสวัสดี FC แล้ว ครับก่อนเสียงก่อนอันดาครับเสียงไหนเสียงอยู่ไหน เสียงก่อนเสียง เสียง
ไม่มีก็จะเล่นอย่างเดียวอันดาบอก
เสียง ครับเสียงก่อนเสียง เสียงก่อนเสียง เสียง เสียงว่ะเสียง อ้าว เสียง อ้าว เสียงก่อนเสียง เสียงดีๆเสียงก่อนไหนล่ะครับ FC ก่อนเสียง อ้าวนิ่ง ครับก่อนลูกครับดีๆเสียง โอ้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ครับดีๆครับก่อนเก็บเลยเก็บ ครับยอด้วยยอ โอ้ยเสียงเพราะจังเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องอันดาหน่อยค่ะ
ก็เหมือนกัน
เอาเล่นเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยอาบน้ำ เล่นให้อิ่ม เล่นให้อิ่มมันเหมือนกินข้าวนะแม่ ต้องเล่นให้อิ่มค่ะ อิ่มแล้วก็จะได้หยุดเอง หยุดยางอิ่มยังลูก เล่นอิ่มยัง
ยังค่ะอันดาบอก หนูยังไม่พอเลยมาม่า
เล่นต่อค่ะเดี๋ยวรอก่อนนะ วันนี้อากาศภูเก็ตก็ ครึ้มค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ร้อนเลยมันไม่มีลม ข้าจิตใจก่อนแม่ วันนี้บนมัด เหนื่อยยังลูกเหนื่อยหรือยังอันดา เหนื่อยแล้วมากินน้ำก่อนแล้วอาบน้ำก่อน วันนี้เราจะทำความสะอาดอย่างหนักเลยเนี่ยเปื้อนหมดเลย ด้านหลังเราก็ลักกี้กับทองเงินนะคะเนี่ยคุณยายเขาเป็นคนช่วยดูแลอันดาด้วยเนี่ย เห็นไหม พี่นาเดียก็อยู่ไกลเหลือเกินนู้นพี่นาเดียอยู่ด้านบน <laughs> พี่นาเดียเป็นคนคอยมองน้องไกลๆอยู่ ให้คุณยายก็ดูแล นาเดียกับพี่คุกกี้ก็อยู่มองน้องอยู่ด้านบน เยอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินน้ำก่อนเร็วมามัมแล้วอันดามาแล้วลูกมาแล้ว มาแล้วลุกขึ้นทักทาย FC ก่อนเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับอันดาอีกแล้ว ช่องพลายอันดามันพังนาเดียนะครับช่วยติดตามให้หน่อย เสียก่อนเร็วเสียก่อนลูก
เออ มันดมหาอะไร ดูมือ เบิ่งมือมันยาว
ไหนหาอะไรลูก มันได้ร่าเริงแจ่มใสเป็นภาพที่สวยมากค่ะ อาถวายพระพรเร็ว ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก เพื่อ ไอ้เก่งจังเลยว่ะ
ควานก็ล่าเริงช้างก็ล่าเริง
นี่แหละค่ะอาการของธรรมชาติของช้างจะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าอาการปกติโดยไม่เจ็บไม่ไข้เขาจะล่าเริงแบบนี้เขาจะเล่น
ดูหญ้ากับพ่อควานหญ้าเอาหญ้ามาให้น้องด้วยชาชาหญ้าอ่อนไหมไปขโมยหญ้ายายลักกี้
เดี๋ยวสวัสดีครับกันลูกครับดีๆครับสวยๆครับ ครับสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะอาจุ๊บมาม่าหรือยังวันนี้อาเช้านี้เราจุ๊บกันหรือยังจุ๊บ จุ๊บดังๆจุ๊บเยอะ อาจุ๊บมาม่าใหม่สิทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยจุ๊บกันจุ๊บ ไม่
อันดาบอก
มาม่ายังไม่ได้ล้างหน้าค่ะ
อันดาบอกว่าเหม็น โอ้ยายลักกี้ได้กินหญ้าสวยวันนี้เว้ย
อันดาเดี๋ยวลูก
ดาต้องเล่นก่อนอาบน้ำก่อนถึงค่อยกินเนาะอันดา
เพื่อนค่ะเพื่อน เพื่อนตึ้งเยอะ ไหน เอามาเกาให้ จะเกาหูค่ะ คันหูไม่รู้จะเกาตรงไหนค่ะต้องเกาที่หูนะคะถ้าคันหู
ดู ดูพี่นาเดียพี่ปุกกี้เล่นกันแล้วค่ะข้างบน
เอามาแล้วค่ะ มาเลย นี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ครับนี่
ทางช่องพายอันดามันค่ะ
สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ตรงนี้ใช่บางครั้งมุมสบายไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้พระใหญ่ช้างไทยค่ะมุมสบายอยู่ข้างล่างบอก
มุมสบายอยู่ตรงโค้งด้านล่างนะคะ
ไม่ผมจะไปสำนักสงฆ์ สวนปาล์ม
อ๋อนั่นแหละค่ะที่เขาลื้อแล้วค่ะอยู่ขวามือไปบอกเพิ่นนะ
อ้าว
อยู่ขวามือเหรอครับ
ใช่ค่ะลงไป
ค่ะที่ขึ้นมาครั้งแรกนะคะเห็นไหมโค้งแรกโค้งที่น่ากลัวครั้งแรกนะคะ
ขึ้นเขาอยู่ขวามือเลย แล้วก็ลงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเลย
ที่เขารื้อออกแล้วมีร้านอาหารมุมสบายอยู่ตรงนั้นนะคะร้านอาหารยังอยู่ใหญ่ๆนะคะ
ลงไปให้สุดเลยค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อร้านนั้นมุมสบาย
มาแล้วมาแล้วทางนี้มาแล้วมา
สำนักสงฆ์เนาะ ดูข้างบนก่อนนะคะปุกกี้เล่นอันนั้นแล้วค่ะพ่อควานไหนล่ะ
เอา
อันนั้นมันขาดเชือก
ที่ดึงอะไรลงมา
ขาดเนาะเดี๋ยวมันก็มาแป๊บนึง ดูปุกกี้เล่นสแลบเนาะเล่นที่กลางลง
จับใส่เกวีย
นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะดูนะคะนู่นค่ะดึงสแลมอยู่ข้างบนค่ะ
มันเขาจังเลย เอาทางงานแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้
ดู จอม ดื้อเลยค่ะปุกกี้นาเดียอยู่ข้างบนเนาะอยู่ด้วยกัน
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะทางช่องพายอันดามันทางนาเดียค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
มาแล้วลูกมาแล้วขอบคุณ FC ก่อนทางนี้มาเก็บมาแล้ว
ครับก่อน ครับ
นี่มาแล้ว
มาเร็ว
นี่
ครับ
ครับก่อนครับดีๆครับ FC ก่อนขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่องพลายอันดามันพังนาเดียค่ะเดี๋ยวเจอกับพวกเราอีกนะคะอันดามันชาชาค่ะ